สาอาคันีิควรลย์อบหยอบอยู่ทุ่งต่างยานเมื่อวันน้ำว่วงที่อ่างย้อนเกาา่าเราห่างเลี้ยงนางทุ่งมเมืองน้ำสีน้เปียวงให้เงาดวงละปลายนาปีนาโลอา่พ่อก่สัมาอาคัมภ่เพรภหนาเกื่องตัลที่น,นางว่ามาเล่หันเลี้ยานางหนุ่มหนุ่าหานนมหวานกว่างฉากยามในนอ ส,ส่วนม่วนยนเด็กนหห้หางางามทุงม่งแหงน้ำเสียงไก่เฮาบินไก่เฮาต้องมาอาไปหนึง่งงหนึ่งเรียกว่าปีนอหนึ่กหนึงมาถูกถาดวาอรคุยหางทีเรียกนามาตีมเตีม,ตมวานสางบมล่าเสรงเมืองนำสีดหด่นดีเสีดสาเสสุดวมาีเอาถามมาดูดี่ค่ะม่ค่ะ ตั้งแรถ้ยวันหนเสียตางวงาวดนั้นวันฟันกาเสียตามันอีกดงถ้ยอยู่เสเสียเลเดือนแล้วาพวกแค่ดักสบสมความนำมือหอก็ล็ินาหน้าเงินวันเสียงน้องถ้อยคมีคำมีคำมีคำปี อาบานันทดาต้ตัวนางเีดีอันซนหาหางํานัขีเรียบนางเตี่ยมเตี่ยวันยัวงหมกควาง้างมาอันร้ในซ่อดิาตัวกันเรากัวแต่รวน้องอดรวยในค้านักย่าม สวัสดีนงยันสกนี่อยามเตาอดดังเหมือนในดังนีีดังเขาปตเมืองว่ยานเปมีดังสว่างให้ว่าวงเมื่อดน้้ยทุกคนวกเมืองสีเขาเมืองไทยสวัดลู่น้องได้ลพลากันเน่ย เรื like, ่องบันเปียนพวกโคพวกเรียนผัดอินทุ่งเมืองใันด้วยหอาไปเรียกนางน้าเงพี่นางพี่มาสังพุทธละเมืองฝากนอนอาการนั้นงานเดินร่วงเมียวสั่งนั้นสีิบปีแล้วค่ะปีสิบปีแล้วค่ะปีย่ำไปเลยโพคันไอปี เออเธอยู่้มาดอยู่อยานันหันสุดควยคำมือนอหันสุดควยคำมาด้วยเสกรรมารรมากาอคังที่เรียกนางนวาเงือบดีเหมือนเสือเคเบือนด่งดีเหมือนมีไทยมีลาเขาที่ว่าใครเป็นเวทไต้นี่แหละง่เหมกนาวาเบือนเือนจังคือค่ะ ไปหักที่หัวใจวาสิมิตกากาวกัณฑ์ยาน้องวันที่เฮาเรียกว่าผ่านญาณที่ดันเซาญาณที่กินที่เราน้องหญิงที่ขออยู่ญาณบารมีดังสว่างนี้ที่เพรอต้องอธิษฐานควายน้องที่ละสว่างในความเมตตางสว่างอย่างมีหักเสียงนี้นุ่มนวลเปลี่ยนในเอาถามดูน้อ พวกาิ่นว่าันยตาวกบพวกเรยงหงปุ๊บเงินพวกคเสีคเมื่อยวนต้งอดไปรู้ปัเปรนึตัวหนึ่งรียกว่านอทำหาดเรียกนางเดือนร่างหลังักตาควันเศร้าส่งเมืองน้าสีาียเดียดับสิืาเสียงเด่เขาเราซ้มือวางงใว

ลงาพี่วนที่เสียงอยมาพงาคาคาไดเมื่อวันถึงที่วัดทีแลนที่เย็นนมวันขาควาสนิดาคำห่งนเรียกเบียนาะอันคำขึ้นเอกวัยโยตยน้องหามาดวนอลาเจ็บตาวันอันก้อนวันำันีีค่มีค่ะมีค่ะเนเกิดย่ำไปกู้เนื้อกู้ย่ำไปเกิดข้าแน สังงลัางยวนขอความพีพากตะวันตะลังเห็ดในไหนหน่เยาวาหมดสวรรค์ในนี่เหี้งนะป้าหมดเต็ยหมออะนเนี่ยสวรรด์ไปกว มากราพงกานำนาควนาลาในกว่าขัซ้ำอันเลือกนางบิ่มเลือกอำมาดูเอาขอความเอาบินผิดทนวนเีีทอมมาค่ะรีทอมมาค่ะปีสงัดดูน้งวันเบียนาควนรัดกว่าเลี้ยสามตังวนันนาำตัวว่าน้องขอหลกขอเล ัวนาหัวนาหืนนายนิดปอดดันเซตตามันเสียงเร็กนางเข้ามาทีกูนาหื่นสูวนอันในเฮากโกวดันลีวังไม่ค่ะไม่ค่ะ ส Lebanon, ังหรูนองเทวามเสบลานจะเซบตาน้องวันบิุปต่างนักฆาในก้ออันในนปีหมอเจ้าความเดตยงย้อนคางย้อนหน้งอางน้องถวยเล็กคือความปังเอาเฮินเงาเยย์เอสว่างยวันเีสาวังกันปีสามีวนันต้องย้อนค่ะเราปีมีทะลรู้ได้ย้อนเพละสังาอวยเ เดยอ่นใน้ากวาซวันใแต่มือยามมันลมาแลจุงตอยินจมงคะสว่าคำในส้วมทำนํำนาที่นางว่าพุทดันควันตัวด้คือควมหักงาก่อฟังเมื่อมาว่าผันน้องทัวยอีกคำ สังวาสิรุาเต้กุศิเนสช่นอนปล่อยวางดำยับยีลดความปันปิลวนสุยอลอนานอุปวันนี้สายเบียวรีปล่อยพาชาติด็กในก็เขาคือหวันวัดชาติด้วยนาเสียงน้องถ้วยากวนลอยในลวนปีหลีหรือว่างอายอนติ๊กตีก่อนลวนนั่งเลยค่ะเหรอ ยินโจม่ะพี่หมอกล้ามค่ะยินมโจมใหญ่ๆนำนำ่าพี่ล้นค่ะอย่าไปป้นล้วนหนาขนาดกำเมเจาเฮื่อนเขาทำต่ำตั้นแต่กำขาปล้นหนาล้างสักสักมีทางคางนั้นมีเสื้อชั้นนั่นสักเลยเซียงดีหนา่ะพี่ล้วนก้นเล่าเหรอเซียงดีหนา่ะ ตั้งเสียงลิมก้ามหมอยุ่มป้าแทงเห็นในรุ่นแอน้องถ้วยกำในบ่มผันตั้งเมื่อเกศเชียวขาวอ่ะไอ้ผูเสียงก็แก่ละปีคุณหนุ่มกลางเลยมาเป็นห้องกล้ามวายเอาปีคุณหนุ่มเห็นดนซ้อมมาหมดเลยเลยว่ะใจอ่ะ ส่องข้าวเด้เฮ็ดข้าวอะ่ะเอา,เาแล,แลพ,พ่งงแลก็อําหตีอา,อายไอําก็ก็แผ่นักเฮาตซักเย้านี่ฮะเหื เทอะไรพี่นางซองเกาอ่ะไปถอมไปถอมค่ะให้สาวๆเปิดหน้ากล้องค่ะหล่อปีไม่แต่สาวๆในห้องปีนี่อ่ะ ข่ามอหมอกล้าไ้เฮ้ยัียม่ห้อง <laughs> เหมือนขาดลีเลี้ยวอ่ะขาห้องเ็นก็ใจห้องดิค่ะเอกือบนีสว้วงเปลี่ยนที่ทำใหบูม นี่ยเป็นจอบเนี <free> uh, ่ยหรอวะาตเ้อลนีวเลย่อ <Darwin> ่า uh ที uh. ่าว่า uh ฮ่ห uh ฮ่า้่าน่าฮ่าฮ่าา่าฮ่า่าฮ่าฮาฮฮ่าฮ่บ่าส่้ฮ่่าฮ่าฮ่อ่า่าฮ่า่าย่าา่งลนา่่า่ เอเฮ็ดไหนอินกาเฮ็ดไหนอินกาอะไรอยู่เฮ็ดไหนอินกาอะไรอยู่จำมอก้ามเฮ็ดเฮ็ดไหนอินกาอะไรอยู่จำปิล้นเขาเนี่ยเผื่อเป็นเดลล่อนเนี่ยเกี้ยวคำเซนในมาเนี่ยปทาง คอนอนลงในคลิปหรอคะ่ใช่คนนั่งคนเลาเปิดกลองเลยปนั่งคนเลาอยู่ช่องใหญ่แทนอีนนึ่งเลยเป็นนั่งคนเลาเออนั่ใจวนั่งเพราะว่านเยอะแต่จองนะนะจงหมักปนั่งจงนั่งอยอ่างฉอนัง ไพไ่ไพ่บนแร่งนี่นะรัานั้นได้ใจไพ่ร้นใช่ไพ่ร่งเดิมไม่เปิดอ๋อรุ่าว่าไงจ้านาสดไช่ปกำลังไปขมบา